ต้นต่อไป ตะไคร้ต้น มีถิ่นกำเนิดจาก จีน และอินโดนีเซีย ตะไคร้ต้นเป็นต้นไม้ยืนต้นเจริญเติบโตได้ในที่ระดับความสูง เจ็ดร้อยถึงสองพันสามร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ ใบจะแตกออกมาจากส่วนของลำต้นโดยตรง ไม่มีลักษณะแตกกอ สูงประมาณ ห้าถึงสิบสอง เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้น หกถึงยี่สิบ เซนติเมตร หรือใหญ่กว่านั้น ผิวลำต้น เกลี้ยง ไม่มีขนปกคลุม ใบมีลักษณะเป็นใบเลี้ยงคู่ เกิดจากส่วนของกิ่งที่แผ่ออกมาจากลำต้น เป็นใบเดี่ยวมีลักษณะ ยาวเรียวเรียงสลับ หลังใบสีเขียว ท้องใบมีสีขาวนวล ใบมีขนาด สองคูณหก เซนติเมตร เมื่อออกดอกใบจะกลายเป็นสีเหลืองและจะหลุดร่วง ดอกมีลักษณะเป็นช่อสั้นๆรวมกันเป็นกระจุกที่ซอกใบ ดอกสีขาวนวลหรือสีครีมมีกลิ่นหอม ดอกจะออกในช่วงเดือนธันวาถึงเดือนกุมภานะครับ ผลของตะไคร้ต้นจะมีลักษณะกลมขนาดโตประมาณหนึ่งเซนติเมตร ผลมีสีเขียวเมื่อแก่จัดจะเป็นสีม่วงเข้ม ผลจะแก่ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลานะครับ ผลและรากมีกลิ่นหอมแรง เราใช้รากนะครับรสปร่าสรรพคุณขับลมในลำไส้ ขับผายลม และแก้ปัสสาวะพิการ ใช้รากนะครับรสปร่าขับลมในลำไส้ ขับผายลมและแก้ปัสสาวะพิการ ตัวต่อไปตะไคร่น้ำนะครับ เป็นไม้พุ่มขนาดย่อมชอบขึ้นอยู่ริมน้ำนะครับ ลักษณะของต้นจะกลมๆขนาดเท่ากับต้นอ้อยก็มี ลำต้นจะ ไม่ใหญ่มากนัก และอาจจะเท่านิ้วก้อยหรือนิ้วมือก็มี รากของต้นเป็นฝอยรวมกันเป็นกระจุกใหญ่ มีเนื้อในสีขาว เปลือกสีน้ำตาลคล้ำๆ ใบจะเป็นใบเดี่ยว ลักษณะของใบจะแคบและยาว คล้ายใบของต้น ทองละอา แต่จะมีหนามและ สากคายมือ ขนาดของใบกว้างประมาณ หนึ่งนิ้วคูณหกนิ้ว มีสีเขียวนะครับ ส่วนมากจะพบทางภาคเหนือนะครับ จังหวัดที่มีมากที่สุดก็คือจังหวัดตากนะครับ รากรสจืด แก้กระษัย แก้ปัสสาวะพิการ รากรสจืด แก้กระษัย แก้ปัสสาวะพิการ ต้นนี้ ต้นตะเคียน หรือเรียกว่าตะเคียนทอง หรือตะเคียนใหญ่ เรียกสั้นๆว่าตะเคียนนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ สูงราวๆสี่สิบเมตร รูปทรงคล้ายเจดีย์ เปลือกต้นสีน้ำตาลดำ แตกเป็นสะเก็ด มีน้ำยางไหลซึมออกมาตามเปลือกต้น เราเรียกว่าชันตะเคียน ใบเป็นใบเดี่ยวรูปหอกปลายแหลม ดอกสีขาวนวล เราใช้แก่นและเนื้อไม้รสขมหวาน แก้คุดทราช แก้โลหิตกำเดา และแก้ไข้สัมปชวน เราใช้แก่นและเนื้อไม้รสขมหวาน แก้คุดทราช แก้โลหิตกำเดา และแก้ไข้สัมปชวน ไข้สัมปชวนนี้หมายถึงไข้ที่เกิดที่กายภายนอก และแสดงออกที่ดวงตา อาจมีสีแดง เขียว หรือเหลือง และมีไข้สูง คือไข้ที่เข้าสู่สันนิบาตแล้วนั่นเอง ต้นต่อไปต้นตับเต่าใหญ่ หรือมะพับดง หรือมะพับหลวง เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง สูงราวๆสิบห้าเมตร มีใบรูปไข่ ปลายแหลม ขอบใบเป็นคลื่น หมอยานิยมใช้เนื้อไม้และรากทำยา รสฝาดเอียน ดับพิษทั้งปวง และแก้วัณโรค รสฝาดเอียน ดับพิษทั้งปวง และแก้วัณโรค แก๊กในการจำนะครับ มะพร้าวดับพิษ มะพร้าวดับพิษ ต้นนี้ต้นตับเต่าน้อย เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก สูงราวๆหกสิบเซน ใบเป็นรูปไข่ปลายแหลม รากรสเย็น ใช้ดับพิษไข้ทั้งปวง ดับพิษตานซาง และแก้วัณโรค ช่วยจำนะครับ มะพร้าวดับพิษ ตับเต่า เป่าพิษ มะพร้าวดับพิษ ตับเต่า เป่าพิษ ต้นต่อไปตะตุ่มนะครับ หรือตะตุ่มทะเล เป็นไม้ยืนต้น ใบใหญ่หนาทึบ รูปร่างขอบขนาน ปลายแหลมมน ใบติดกับกิ่งแบบเวียน มีผิวมัน ดอกออกเป็นช่อเรียวยาว ตามโคนและก้านใบ ลำต้นและส่วนต่างๆมียางขาว ขึ้นตามชายน้ำป่าชายเลน ส่วนที่เป็นพิษก็คือยางจากต้น และสารจากต้น หรือควันจากการเผาไหม้ตะตุ่มทะเล ถ้าหากเข้าตาจะทำให้เจ็บ ถ้ามากอาจทำให้บอดได้ ต้นของตะตุ่ม รสขมเอียนร้อน แก้โลหิตพิการ และถ่ายเสมหะ ส่วนใบรสร้อนเอียน แก้ลมบ้าหมู ยาง รสร้อน ใช้ถ่ายหนองและลม ถ่ายอุจจาระอย่างแรง และ ถ้าเข้าตาอาจบอดได้ ต้นต่อไปต้นตาเสือ ต้นตาเสือนี้ในอดีตเคยใช้ไม้ของต้นตาเสือทำใบพัดเครื่องบิน เพราะเนื้อไม้ของเขาเหนียวมาก ต้นนี้เป็นพิษทั้งต้นนะครับ ที่เราเรียกว่าต้นตาเสือก็เพราะผลของเขาเวลาแก่จะแตกออกเห็นเนื้อข้างในคล้ายลูกกระตา หมอยาจึงตั้งชื่อว่าต้นตาเสือ ใบเป็นใบประกอบ เจ็ดถึงสิบ คู่ ปลายใบแหลม เปลือกต้นตาเสือมีรสฝาด ขับโลหิตและกล่อมเสมหะ ส่วนใบและผลนะครับรสฝาดเฟื่อน ใช้แก้บวม เปลือกต้นตาเสือมีรสฝาด ขับโลหิตและกล่อมเสมหะ ส่วนใบและผลนะครับรสฝาดเฟื่อน ใช้แก้บวม